สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ หมดแล้วตรงกลาง เริ่มไปเอาทางด้านนู้นแล้วฮะ นู่นเริ่มไปเอาทางด้านนู้นแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูทางด้านสนามกีฬาก่อนว่า เหลืออีกเยอะไหม นี่ ก็เหลืออีกเยอะอยู่นะ ที่เท เดี๋ยวซูมไม่เห็นชัดๆก่อน ที่เทก็ ถามว่าเกินครึ่งยัง เกินครึ่งแล้วครับ ก็เหลืออยู่อีก เกือบครึ่งฮะเกือบครึ่งหนึ่ง ก็ต้องใช้ดินอีกเยอะอยู่ โอ้เจอดินแบบนี้เข้าไป ต้องเอาไปเทกองไว้ก่อนนะนู่นนะนู่นนะ มันเป็นดินเปียกอยู่ ต้องไปเทกองไว้ฮะ เมื่อวานนี่ โดนฝนกับเขาอยู่ แต่ยังว่าไม่หนักนะครับ โดนไม่หนักครับฝน โอ้หน้าดินสวยๆเลยฮะ นี่ วิ่งสบายไหมก็สบายอยู่นะ ก็มีแค่ หลุมลึกหลุมไม่ลึกเท่าไหร่ โยกไปโยกมานิดๆหน่อยๆฮะ นู่นหัวหน้าโจจะเอาด้านนู้นก่อนนะครับ ถ้าไม่พอยังไงปุ๊บ ก็จะมาเปิดด้านข้างด้านนี้อีก นี่ฮะ จนกว่าจะพอนะฮะ จนกว่าดินจะเต็มสนามฟุตบอลแล้วฮะ ถึงว่าพอฮะ นี่ขนาดล้วงลึกๆแล้วนะ ยังไม่พอฮะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ นี่ ต้องเว้นนะต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าเอาไปปุ๊บยังไม่มีทางเข้าไปเอาข้างในฮะ หัวหน้าจร๊ยก็เลยพอแค่นี้ก่อน เข้าไปเอาข้างในฮะ ต้นไม้นี่ไม่ตัดออกหรือไงก็ไม่รู้ ถามว่าดินแห้งไหม ก็ไม่แห้งเท่าไหร่ครับหมาดๆดินพอหมาดๆนี่แหละ แต่จะใช้ดินนี่ไปถมเนี่ย เปลืองหน้าดูเลยนะ หน้าดินนี่ถ้าเอาไปถมสนามฟุตบอลนี่เปลืองหน้าดูเลยฮะ แต่ถ้าเอาไปใช้ดินข้างล่างแล้วไปถมนี่ มันก็จะเต็มไวฮะ มาด้านนี้จะโดนแจ้งหรือเปล่า นี่เจาะถึงไหนเนี่ย หรือว่าเจาะไปเรื่อยๆ ดินมันเปียก <laughs> โอ้ดูดิดินเปียกครับ เละเป็นโจ๊กเลย นี่ผมถึงว่าให้ นู่นไม่เอาไปครับไม่เอาไป ไปเจอดินเปียกปุ๊บต้องเอาออกครับเอาออกก่อน เอาไปเทอยู่สนามฟุตบอลไม่ได้เดี๋ยวเป็นกับดักตัวเองฮะ มันไม่ใช่ดินสมองนะ แต่ดินมันอมน้ำครับ อมน้ำเล็กคล้ายๆเหมือนดินสมองอ่ะ เอาได้ไหม อันไหนได้ก็เอาไปฮะ <laughs> เอาไปเทไว้กองเอาไปเทไปกองไว้ก่อนเมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วครับ ถ้าเป็นหน้าดินอย่างนี้ก็เอาไปกองไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นดินดานปุ๊บก็ เทต่อไปครับ ทำอะไรล่ะเจออะไรล่ะ เจออึ่งนี่ท่า นี่เขย่าหาแล้ว ถ้าอย่างนี้แหละอึ่งแน่นอนอ่ะ ไม่ต้องมาให้ผมหรอกตัวเดียวนะ ไหนดูดิ <laughs> เจอไหมอึ่งอ่ะ ยังไม่เห็นมียังไม่เห็นมี เอามาดูข้างในเลยฮะ โอ้ เปียกครับดินเปียกครับตรงนี้ นี่ หญ้ามันอุ้มน้ำไว้ แต่ด้านนู้นไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ตรงนี้เปียกอะ โอ้โหเละเป็นโจ๊กเลย เดี๋ยวก็คงต้องคัดออกนะครับอันไหนมันเปียกมากอ่ะ คงจะเอาไปไม่ได้หรอก แต่ฝั่งนู้นแห้งดีนะแห้งอยู่ อ่ะกดดูแข็งอยู่ครับแข็ง นี่แข็งอยู่ โอ้ ควันออกเต็มเลยเจ้ารถคงโคยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้นยางเขาโอ้ อย่าคุณครูด่านะอย่าเอาไม้เรียวมาตีนะดื้อ เอ๊ะ เขาว่าจะตัดขาอยู่ มันล้มจะเสียหายเลยดูดิถลอกเลย ต้นยาง บันดันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้จะครูเอาไม้เรียวมาตีนะ ดูสภาพบ่อครับ ไม่ต้องพูดถึงครับความลึก โอ้โห อ่ะเน้นเอาดินครับไม่ได้เน้นสวยงาม นี่นะเน้นเอาดินครับ เดี๋ยวก็คงจะแต่งๆนิดๆหน่อยๆให้แล้วมั้ง โอ้ต้นยางถลอกเลย น้ำยางนี่ไหลติ๊ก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 เลยเนี่ย ไม่ต้องไปจ้างคนกรีด เอาแม็คโครกรีดให้เออเบาๆเบาๆเบาๆนี่แหละอยู่ใกล้ไม่ได้หรอกครับ พออยู่ใกล้เลยชอบอย่างนี้แหละชอบอะไรหวัดเสียวหวัดเสียวให้ดูเรื่อย ไอ้คันจะอยู่ไกลก็ เดี๋ยวไม่ ดูไม่เห็นอรรถรสในการรับชม นี่ ต้องพอรักใกล้ๆเข้ามาใกล้ก็เป็นอย่างนี้แหละคอยจะแกล้งอยู่เรื่อย อ่ะเริ่มถอยลงไปนะสงสัยจะเจาะเอาตรงนี้ก่อนแหละ อ่ะล้วงเข้าไป ทีเทนะเกินครึ่งแล้วนะครับเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็คำนวณเอาดูครับ ตรงนั้นนะเจาะลึกๆไป โอ้ก็น่าจะสูสีนะ ถ้าขุดจากนี่ถอยหลังยาวไปถึงนู่น ก็น่าจะสูสีนะโอ้ดูดินเปียกเละ คลุกเคล้ากันเลยคลุกเคล้ากันเลยไง นี่กวนเลยยังกับแป้งเลย นี่ฮะคลุกเคล้าเอาครับ ตรงไหนแห้งก็จะเอามาใส่ตรงที่เปียก โอ้ตรงนั้นเป็นหัวเป็นดินโคลนหรือไงดินขาว อาจจะเดินมาทำอะไรอีกล่ะ ฮะ โอ้ จะมาทำอะไรอีก ทำไมจะเข้ามาเอาอีกเลย อ๋อ สลักหลุดหรือเปล่านี่ <laughs> สลักชอบหลุด เมื่อวานก็ได้ข่าวว่าสายไฮดรอลิกแตกอีกเส้นนึงนะ ตรงปลายอาร์มครับ ช่วงนี้สายแตกบ่อยซะเหลือเกินดูดิ รถยังเงาวับเลยฮะเคลือบด้วยน้ำมันไฮดรอลิก ตรงที่แขนนี่ยังเงาวับอยู่เลย เจาะมาถึงไหนอ่ะ เจาะอ้อมไปนู่นเลยนะ มันใกล้จะเต็มแล้วนี่ มันใกล้จะเต็มแล้วดิ
ไหน
สนามอ่ะ
ยังเหลือฝั่งนู้นอีกหนู
มีฝั่งนู้นอีกนะ
เทเสมอไอ้คลองเลยอ่ะ
โอ้
เหลือเยอะ
เหลืออีกเยอะเลยอย่างนั้นน่ะ มาสรุปแล้วเอามายันหนึ่งนี่เหรอ อ้อมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ก็ว่าจะ เปิดหน้าอก
วิ่งไปนู่น โอ้โห หัวหน้าเราบอกว่า
เอาแบบวนโมเลยอ่ะ
เอาวนเลยใช่ไหม ได้อยู่ ถ้าวนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะความลึกนี่สุดๆเลยฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งด้านนี้ก่อน นี่ฮะ มาจนถึงนี่นะแล้วก็ไปทางนู้นครับ แกจะทำวนครับ วนนะวนออกจากนู่นนะมานี่ มาเรื่อยๆฮะวนขึ้นด้านนี้ด้านเดิมครับแต่จะเปิดหน้าออกไปก่อน โอ้เหลืออีกเยอะ นะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ จะติดตามไปเรื่อยๆครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ